Reciprocal Tariff นะคะหรือว่าภาษีตอบโต้ที่สหรัฐมีกับหลายประเทศนะคะหนึ่งในนั้นคือเวียดนามนะคะหลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมเวียดนามมีหลายตัวเลขทั้งศูนย์ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ นะคะซึ่งอย่างที่เราทราบกันศูนย์ก็คือภาษีที่สินค้าสหรัฐจะเข้ามายังเวียดนาม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมดเลย ยี่สิบ คือสินค้าที่เป็น local content จากเวียดนามไปยังสหรัฐนะคะโดน ยี่สิบ แต่ว่าถ้าเป็น transshipment นะคะหรือว่าสินค้าที่จริงๆแล้วไม่ได้จากเวียดนามโดยตรงนะคะก็คือมาจากประเทศอื่นแล้วอาจจะโดนสวมสิทธิ์เนี่ยจะโดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเรื่องนี้คุณจรีพรนะคะคุณจูน WHA ก็วิเคราะห์ไว้น่าสนใจทีเดียวนะคะเดี๋ยวมาฟังกันหน่อยว่าเธอมองเรื่องนี้อย่างไรนะคะ โดยคุณจรีพร จารุกรสกุลค่ะประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะของทางด้านบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนค่ะเปิดเผยในงานสัมมนา iBusiness Forum Decode สองพันยี่สิบห้า The Mid-Year Signal ถอดรหัสสัญญาณเศรษฐกิจโลกพลิกอนาคตเศรษฐกิจไทยนะคะบอกว่ามาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาประเทศไทยเนี่ยถูกตั้งเพดานอัตราภาษีไว้ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมยังดีเกินเป้าหมายด้วยซ้ำนักลงทุนก็ยังเดินหน้าตามแผนแล้วก็ไม่ได้มีการชะลอการลงทุนแต่อย่างใดแต่ว่าบริษัทก็เตรียมแผนในการปรับตัวรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยส่วนมาตรการภาษีนะคะปัจจุบันเนี่ยมีประเทศที่ได้ข้อสรุปการเจรจาสองประเทศเท่านั้นเองก็คืออังกฤษกับเวียดนามส่วนประเทศขนาดใหญ่อย่างจีนกับอินเดียตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะคุณจรีพรบอกว่ากรณีของเวียดนามเนี่ยได้ลดภาษีต่ำกว่าไทยหลายคนไปเข้าใจนะคะบอกว่าไทยเนี่ยน่าจะเสียเปรียบไทยเนี่ยน่าจะเสียโอกาสแต่ว่าถ้าวิเคราะห์ดีๆการลงทุนในเวียดนามส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนต่างชาติที่ต้องนำเข้าชิ้นส่วนแล้วก็วัตถุดิบจากต่างประเทศเพื่อเป็นสินค้าผ่านทางแปลว่าเป็น transshipment นะคะซึ่งก็โดนภาษีถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเวียดนามเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่ภาษีที่โดนนะคะระหว่างเวียดนามนำเข้าไปยังสหรัฐเนี่ยอาจจะสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะกรณีมีการสวมสิทธิ์จากต่างประเทศแต่ถ้าดูประเทศไทยวันนี้ที่เราโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้มีภาษีหลายอัตราก็แปลว่าถ้าเราโดนมากสุดเพดานอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าวันนี้เราอาจจะโดนภาษีต่ำกว่าเวียดนามในเชิงเปรียบเทียบหรือไม่นี่คือมุมมองของคุณจรีพรนะคะเนื่องจากการผลิตสินค้าในเวียดนามส่วนใหญ่เป็น transshipment แล้วก็ข้อตกลงนี้ก็ยังไม่จบลงนะคะว่าตกลงเขาจะวัดยังไงนะว่าเป็น transshipment หรือเปล่าจะต้องวัดว่าตัววัตถุดิบหรือว่าสินค้าที่นำมาประกอบก่อนที่จะส่งออกเนี่ยนะคะจะต้องเป็นของเวียดนามกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะไม่ใช่ transshipment เป็นต้นซึ่งตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายอย่างเนี่ยที่มีการนำเข้ามาเป็นวัตถุดิบก็นำเข้ามาจากจีนด้วยเช่นเดียวกันและนั่นก็เลยเป็นประเด็นนะคะที่หลายคนตั้งคำถามโดยเฉพาะคุณจรีพรที่บอกว่าเราอาจจะมองเวียดนามอีกมุมหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วเขาโดนภาษี สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนทางด้านของการทิ้งท้ายของคุณจรีพรกับเรื่องนี้นะคะบอกว่าเวียดนามเนี่ยเทหมดหน้าตักก็คือให้หมดเลยสินค้านำเข้าจากทางสหรัฐมาเวียดนามก็คือไม่เสียภาษีเลยนะคะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อหวังว่าจะได้ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่รัฐบาลเวียดนามนะคะถ้าสังเกตเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกมา confirm สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์พูดเลยนะคะล่าสุดก็อาจจะพูดไปว่าเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะหวัง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำคือในกรอบ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วตัวเลขออกมากลับกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะเทหมดหน้าตักนะคะรวมถึงอาจจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยถ้าเป็นสินค้า transshipment นั่นเองซึ่งถ้าเวียดนามเนี่ยนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเขาหนักกว่าไทยแล้วเขาก็ยังไม่ได้แสดงความดีใจขึ้นมาเลยเพราะว่ารัฐบาลเขายังสับสนกับเรื่องนี้อยู่เลยนะคะว่าตกลงเนี่ยจะยังไงดีนะคะส่วนประเทศไทยเองอย่าไปกลัวเวียดนามค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นสินค้า transshipment นะคะซึ่งก็แปลว่าเขาจะโดนสูงกว่าไทยในมุมมองของคุณจูนจรีพรค่ะ
ซึ่งคุณจูนเองนะคะก็ถือว่าได้มีการ survey สำรวจลูกค้าด้วยนะคะนิคมอุตสาหกรรมก็พบว่าเอาจริงถ้าหากมีประเด็นเรื่องของมาตรการภาษีส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยลูกค้าบางส่วนก็ได้ระบุว่าอาจจะพิจารณาย้ายฐานการผลิตไปสองประเทศก็คือบราซิลแล้วก็เม็กซิโกค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยบราซิลก็ถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่าไทยแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างจากไทยมากและผู้ประกอบการจีนก็ไม่ค่อยนิยมเม็กซิโกด้วยก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรทีนี้ถ้าจะต้องมาติดตามนะคะจับตาเกี่ยวกับท่าทีของจีนกันบ้างซึ่งท่าทีของจีนเองเนี่ยเขาจะถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราเท่าไหร่ซึ่งหากดูมาตรการภาษีการค้าสหรัฐรอบนี้จุดประสงค์ของสหรัฐก็คือการสกัดกั้นจีนดังนั้นก็มีโอกาสน้อยที่จีนเนี่ยจะได้อัตราภาษีที่ต่ำส่วนอินเดียซึ่งเป็นคู่แข่งทางการค้าสำคัญของจีนก็มองว่าผู้ประกอบการจีนเนี่ยน่าจะไม่ย้ายฐานการผลิตไปอินเดียเพราะว่าความสัมพันธ์ก็ไม่สู้ดีนักและแม้ว่าสัดส่วนการส่งออกของไทยไปสหรัฐจะเพิ่มขึ้นจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะสงครามการค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก transshipment ซึ่งก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อประเทศมากนักและไทยเองเนี่ยก็ต้องกลับมาดูเรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามค่ะสินค้าส่งออกหลักของไทยก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ล้วนมาจากการลงทุนของบริษัทสหรัฐในประเทศไทยซึ่งการย้ายฐานการผลิตของบริษัทเหล่านี้ทำได้ยากเพราะว่าก็มีการลงทุนขนาดใหญ่แล้วก็เชื่อมโยงกับ supply chain เดิมนอกจากนี้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก็ถือว่าเป็นฐานการผลิตสำคัญของชิ้นส่วนที่ก็ส่งออกไปยังทั่วโลกโดยเฉพาะรถยนต์พวงมาลัยขวาส่วนกลุ่ม อี วี ก็ทำให้เกิด supply chain ใหม่ๆเข้ามายังประเทศไทยซึ่งก็เน้นตลาดอื่นที่ไม่ใช่สหรัฐสิ่งเหล่านี้เองก็เลยชี้เห็นว่าชี้เห็นว่าแม้ว่าจะเผชิญกับภาษีแต่ว่าภาคการผลิตหลักของไทยยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วก็มีศักยภาพในการปรับตัวด้วยซึ่งประเทศไทยก็ถือว่ามีจุดแข็ง ทางด้านของ supply chain แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่ก็ดีกว่าหลายประเทศในภูมิภาค แต่ว่าต้องมีการพัฒนาต่อในด้านความมั่นคงทางพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ecosystem ด้านยานยนต์ เพื่อจะเป็นการดึงดูดผู้ประกอบการ อี วี ท่ามกลางความไม่แน่นอนแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นมุมมองจากทางผู้บริหารนะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ ที่ก็มีฐานการผลิตแล้วก็รวมถึงทำธุรกิจในด้านของนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นมุมมองที่มองทั้งสองประเทศนะคะเพราะว่าจริงๆคุณจูนก็ทำทั้งไทยแล้วก็เวียดนามนะคะแล้วก็เห็นในหลายมิติที่มากกว่าพวกเราที่ติดตามผ่านทางหน้าสื่อนะคะเดี๋ยวคงต้องติดตามต่อเนื่องละค่ะว่าตกลงทีมไทยแลนด์วันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณแค่สองสัปดาห์เองนะคะไม่ถึงดีด้วยเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเร่งเจรจาแล้วก็เข้าใจว่ามีกระแสข่าวนะคะว่าเร็วๆนี้เนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีคลังที่เป็นหัวหน้าทีมเจรจาก็จะมีการประชุมออนไลน์อย่างเป็นทางการกับ
ค่ะ
ยู เอส ที อาร์ ในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคงได้ทราบความคืบหน้านะคะว่าข้อเสนอใหม่ที่ยื่นไปทางสหรัฐเห็นด้วยหรือว่ามีอะไรที่จะสามารถเจรจาต่อรองกันได้เพิ่มเติมบ้างเพื่อที่จะมีตัว Final Number นะคะหรือว่าตัวเลขของภาษีสุดท้ายที่จะตกลงกันอีกครั้งหนึ่งก่อนหนึ่งสิงหาคม
ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะถูกบังคับใช้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ